สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นทางสมาคมนะครับ เพิ่นได้มาอัปเดตข้อมูลนะครับ ให้เบิ่งในตารางแล้วนะครับ ผมก็ได้นำมาเว้านะครับ มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับ ราคามันนะครับ ราคาโรงงานเนี่ยเป็นจังใดนะครับ เพิ่นปรับขึ้นหรือว่ามีความคืบหน้าเป็นจังใดแน่นะครับผม ก็ไปเบิ่งโรงงานแถวชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แถวชลบุรีนะครับผม แป้ง 25% นะครับ เพิ่นก็ซื้ออยู่บาท 95 ถึง 2 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังบ่ทันได้ปรับขึ้นนะครับ ของโรงงานแถวชลบุรีเนาะ ระยองนะครับ ระยองกะเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ ซื้ออยู่ 2 บาท 5 ตังค์ขึ้นไปนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ซื้ออยู่ 3 บาท 40 นะครับ แถวชลบุรีซื้ออยู่ 3 บาท 35 นะครับ ของปีที่แล้วนะครับ ของปีที่แล้วของวันนี้นะครับผม แต่ว่าเปรียบเทียบกันก็หลายนะครับ ราคาหายไปหลายนะครับ แถวฉะเชิงเทรานะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับผม ซื้ออยู่ 2 บาท 30 นะครับ ปีที่แล้วนะครับก็ซื้ออยู่ 3 บาท 65 ราคามันต่างกันหลายส่ำใดครับพี่น้องนะครับผม ราคาหายไปหลายนะครับ แล้วก็แถวสระแก้วนะครับ แถวสระแก้วนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ซื้ออยู่นะครับ เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 10 ตังค์ถึง 2 บาท 15 นะครับ ปีที่แล้วซื้ออยู่ 3 บาท 65 นะครับ ก็ถือว่านะ ราคาลดลงหลายนะครับพี่น้อง ราคาลดลงหลายนะครับ ไปจันทบุรีนะครับ หยุดนะครับ หยุด ปีที่แล้วของจันทบุรีซื้ออยู่ 3 บาท 25 ตังค์ บ่แม่นธรรมดาคือกันเด้พี่น้องนะครับผม บ่ต่ำกว่า 3 บาทนะครับ แถวโคราชนะครับ ช่วงนี้ซื้ออยู่ 2 บาทนะครับ ถึง 2 บาท 65 นะครับ ถือว่าขึ้นนะครับ ขึ้นไป 5 ตังค์ 10 ตังค์นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ของมื้อนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ซื้ออยู่ 4 บาท 5 ตังค์บ่เด้นะครับ อยู่โคราชนะ อยู่โคราช กาฬสินธุ์ครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับ ซื้ออยู่ 2 บาท 25 ถึง 2 บาท 40 นะครับ ถือว่าปรับขึ้นจากวันก่อนอยู่นะครับผม ถือว่าปรับขึ้นอยู่นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ของวันนี้ซื้ออยู่ 3 บาท 60 ตังค์ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ของปีที่แล้วนะฮะ ราคานี่ แต่ว่าปีนี้ตกฮวบเลยนะครับ ตกฮวบฮาบเลย แถวร้อยเอ็ดนะครับ ซื้ออยู่ 2 บาท 45 เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปนะครับ ถือว่าปรับขึ้นนะครับ วันก่อนเนี่ยซื้ออยู่ 3 บาท เอ้ย 2 บาท 30 นะครับ ของปีที่แล้วนะครับ ร้อยเอ็ดนี่ซื้ออยู่ 3 บาท 70 นะครับ ซื้ออยู่ 3 บาท 70 แถวสารคามนะครับ สารคามซื้ออยู่ 2 บาท 15 ถึง 2 บาท 50 ปรับขึ้นอีก 10 ตังค์นะครับผม ปรับขึ้น 10 ตังค์ ถือว่าขึ้นนะครับ แล้วก็ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนี่ซื้ออยู่ 2 บาท 45 นะครับ 2 บาท 45 ของปีที่แล้วนี่นะครับ ซื้ออยู่ 3 บาท 80 ตังค์นะครับ ซื้อสูงเลยนะครับผม อุดรธานีนะครับผม ซื้ออยู่ 2 บาท 30 นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ก็คงที่นะครับผม แต่ว่ากะเบิ่งข้อมูลแล้วกะถือว่านะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เริ่มปรับขึ้นแน่นะครับ หลายๆ โรงงานนะครับ เบิ่งข้อมูลจากทางสมาคมเพิ่นได้นำมาลงมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ผมก็มาเว้ามารายงานมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังว่าโรงงานนี่นะครับ เป็นสัญญาณที่ดี กำลังปรับขึ้น 5 ตังค์ 10 ตังค์ 15 ตังค์นะครับ กำลังทยอยปรับขึ้นอยู่นะครับผม ในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าโรงงานเพิ่นปรับขึ้นนะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ เพิ่นกะน่าจะเริ่มปรับขึ้นนะครับ คือกันนะครับ บางหม่องซื้อบาท 80 บวก 5 ตังค์ บางหม่องซื้อบาท 85 บวกอีก 5 ตังค์ บวกอีก 10 ตังค์นะครับ บางหม่องก็ซื้ออยู่ 2 บาทนะครับผม ก็ถือว่าค่อยปรับทยอยขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ จั่งใดก็ขึ้นให้มันทัน 2 บาท 50 ก่อนพี่น้องจะเอามันออกขายเบิดนะครับผม ก็เป็นอัปเดตราคานะครับ สัญญาณที่ดีนะครับ เริ่มมีการปรับขึ้นของทางโรงงานแล้ว ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มันก็บ่คุ้มกับทุนที่เฮาจะเฮ็ดดอกนะครับ ปรับขึ้น 5 ตังค์ 10 ตังค์ มันก็ยังบ่ทันได้เพียงพอสำหรับที่กลุ่มสวนมัน กลุ่มไร่มันเฮานี่ต้องการนะครับ เฮาต้องการคือเป้าหมายประกันราคา 2 บาท 50 ตังค์นะครับผม อยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังบ่มีความคืบหน้าอีหยัง ถ้ามีความคืบหน้าอีหยังจั่งจะมารายงาน จั่งจะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ